อืม
เอ๊ะ
มีอะไรจะให้ดู
อะไรนี่
มีอะไรจะให้ดู
อะไร
เดี๋ยวนะ แป๊บ ขึ้นที่สูงแป๊บ
ก็ว่าอยู่เห็นเข้า Palworld
คือเข้ามากะจะเข้ามาเช็คเฉยๆ คอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
เดี๋ยวนะ คอยดูนะ
ได้
โอเค
จับตาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ดี
กดคลิก เกิดขึ้น
ตื้อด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 ื้อ
เดี๋ยว ทำได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยเท่เท่เท่
เดี๋ยวนะ
เออ
ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่
ขึ้นมาไหม
ขึ้นไปใหม่อีกรอบนึง
เฮ้ยอัปเดตใหม่น่ากลัวจริง
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราถือไอ้หอกพิเศษนี่ แล้วมัน
ใช่
เออ
ทีโพสใช่ไหม เดี๋ยวลองถือขวานนี่เป็นไหม
โอ้ไม่นะ ไม่นะ
เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ถือปืนถือปืน
โอ้ได้คอนเทนต์กันเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฉยๆก็ได้คอนเทนต์
<coughs> เย็ดแม่กูสำลักเลย
อัปเดตซะน่ากลัวเลย
แค่จะเข้ามาดู พาวในเซิร์ฟเฉยๆว่า เป็นยังไงบ้างใกล้ตุยหมดหรือยัง เข้ามาลองกด spacebar เท่านั้นแหละ ได้เรื่องเลย
โอ้โห
บัก
เกมมัน เกมราคาแพงมันน่ากลัวอย่างนี้นี่เอง
ไอ้ดูดูดู